ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดผู้ทุกคนสมองสบอน นี่พ่อพ่อก็ส่องแม่บ่าวรุ่งมานี่ แม่บ่าวรุ่ง ตื่นมาแต่เช้าๆ หน้ายังบ่ได้สวย มาหนึ่งเขา นี่ แต่ตีห้า ลุกมาหนึ่งเขาเพราะว่า แม่บ่าวรุ่งสิมาบอกให้ฮู้ว่า แม่บ่าวรุ่งอยู่ไสมัน พาอ้ายมาปัวอยู่เฮือนพ่อใหญ่ มาไทยมื้อเลยไปลงคลิปเลยเพราะว่า มากะ มันบ่สะดวกกับ การลงคลิปแล้วก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่เบิ่ง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มาปัวอ้าย เพราะว่า จังได๋ก็เป็นอ้ายของเฮาคือเก่า บ่ เคยคิดว่าเป็นแบบนี้ว่ะ อยู่ดีๆบ่ได้เคยคิดเคยฝันว่าสิได้ เจ็บโซขนาดนี้เพราะว่า ลงวูบบาดเดียว ลงมาแล้วก็ บ่จักแนวจะเฮ็ดเลย มาหาหมดหาหมอกับแม่บ่ลุงก็พาไป ไปกวดในไสเขาก็ว่า ตำบิด เขาว่าโรคกระเพาะ ก็ เอายาให้กิน ยากินมามาเบิดยาแล้วไปไหม ไปเขาก็ว่ากระเพาะ มายาให้กินกินมาก็ยังคือเก่า ไปกวดหมองไม้ มาแห่งใหม่เขาว่า เป็นเหนียวปูนในท้องบี เขายาให้กิน กินมาคือเก่า คือเก่าแล้วไปใหม่อีกไปหมองใหม่ ไปหมองใหม่เพราะว่า เหนียวท้องบี เอายาให้กิน ยากินมาคือเก่า และ <coughs> ยาเบิดแล้วไปเอาหมอไปเอาหมอใหม่ไปหมอใหม่อีกบัดนี้เปลี่ยนหมอตลอด ไปหมอบัดนี้พอเป็นตับ เป็นตับตามวิทย์ก็เอายาให้กิน ยากินมาคือเก่า เบิดยาแล้วไปใหม่อีก ไปบัดนี้เขาเลยบ่ให้ยาพี่น้องเอ้ย เขาว่า เป็นแบบนี้กินยาบ่ได้ก็เลยว่า ให้ไปปัวหมอลาวเอาซะหมอหักไม้เอาซะ มาเฮาก็เลยกินหักไม้ในเฮือน กินไปกินมากิน อาทิตย์หนึ่ง ก็ว่ายังคือเก่า ก็เลยตัดสินใจมาปัวอยู่หมอธรรมบัดนี้ ปัวหมอธรรม โพได้สามคืน ฮู้จักอยากกินข้าว ฮู้จักมีแฮงนอนได้ กินได้ หากยังเจ็บอยู่ <coughs> ตดเข้าไปหลายๆ เจ็บอยู่หักบ่แห้ง แต่เมื่อวานนี้ กับมื้อนี้ไข้กว่าเก่าแต่เฮิงมาก แล้วก็เมื่อวานนี้พ่อใหญ่เพิ่นตัดสากไม้เพิ่นก็ไปเอาของไม้มาให้กิน กินกับไข่ แต่ยังบ่ทันได้ไปได้ย่างได้ เพราะว่าเฮาเป็นแห้ง เพื่อเฮาสิลุกได้ย่างได้ก็เฮิง กินข้าวน่ะก็กินได้อยู่ หากบ่ทันหลาย เพราะว่าเฮาแห้งบ่ทันได้นั่น เฮายังเมื่อย เพราะว่าเฮาเป็นแห้ง กินได้แต่น้ำมันแหละกับนั่งได้ลุกได้แล้ว ยังย่างบ่ทันได้ เพิ่นตัดอีกสามมื้อว่าสิย่างได้ ว่าดีขึ้นหลายแล้ว ขอขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีพวกหักสมหักษาแล้วก็แม่ใหญ่หรือว่าทางใด เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง ที่มาเบิ่งมาแยงช่องบ่าวลุงแล้วก็ช่องแม่บ่าวลุงแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พอแจ้งให้รู้ว่าไข้ขึ้นแล้ว ดีหลายขึ้นกว่าเก่า ที่เป็นห่วงพ่อน้องออนก็บ่เป็นหยังบาดนี้ว่าอยู่ดีมีแฮงแล้ว ก็นำตั้งให้ได้ เพราะว่าทำต้องตั้งเอา บ่ได้กินยมกินยากินทางใหม่ มันตัดให้แล้วก็ตั้งเอาสมาธิเอา ความเชื่อในส่วนบุคคล ว่ามันมีเพิ่นว่าว่าในหน้าแน่แล้วก็พ่อแน่เอาไปอยู่นำ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่ยัง แล้วเพิ่นเอาไปอยู่นำอยู่พุ่นแหละ เอาควันนั่นแหละเพิ่นเอาคนดอกคนยังคือเก่ายังเหลือแต่ร่างแต่กาย เอาควันไปอยู่นำ แล้วก็ถ้าพังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่วันศีลแล้วสิเอาควันมา จังสิ เศร้าเพิ่นว่า ตันสามมื้อย่างได้ไปได้ กินข้าวได้ ปกติ คือเก่า แต่ว่า เอฟ ซี บางคนผู้เป็นห่วงให้ไปหาหมอหาหมดก็มันไปบ่ได้เพราะว่า มันไปหลายหม่องแล้ว ตอนนี้ หมอแพทย์หมอยาเพิ่นก็บ่ให้ ยากินแล้วเพิ่นว่า เป็นแบบนี้ปัวบ่ได้ เราก็เลยตัดสินใจ มาปัวหมอตัวนี้ มาก็ทำ ทำเพิ่นก็โอเค ถ้าอยู่นำเพิ่นได้เพิ่นก็ ยินดีปัวให้ มาเขาทำ เฮาเงินเฮาก็บ่หลายเพิ่นก็ มาเขาทำตัวนี้นะบ่ได้เสียเงินเสียคำมีแต่ ซื้ออยู่ซื้อกินเอง มันเป็นปัวให้ มันเบิ่งแยงให้ ว่าทำตัวนี้เป็นโผดโลกมนุษย์ ทั้งปวงทั้ง หลาย ไฟอยากมาปัว เพิ่นก็โพดทำ เชื่อเพิ่น ถ้าบ่เชื่อก็บ่ดีคือกันและตัวใดคือกัน บ่ต่างให้กินยายาก็ กินไปคือว่า อยากแน่บ่แน่บ่เชื่อก็บ่ดี ต้องให้เชื่อเบิดทุกอย่าง นี่ก็ยอมเพิ่น ให้เชื่อ เพิ่นว่าได้ก็ยอมผิดยอมแม่น แต่ว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง อยู่ดีมีแรงคือเก่า กินข้าวแซ่บนอนหลับแต่ละมื้อก็ได้ นอนก็ได้นอนแต่ตอนตะกี้เรา นอนก็บ่ได้นอน หน่อยเจ็บหันเจ้าเจ็บนี้ก็โค่ยก็โค่ย แม่บ่ลุงก็ บ่จักแนวสิเฮ็ด มาอยู่นี่ก็ พร้อมเอื้อยพร้อมน้องหั้นแหละ ทำที่เคย ทุกคนก็คือจะเคยเห็นติ บ่บอยกับแม่กับพ่อปัวก็อยู่นี้ พ่อมาปัวก็อยู่นี้ หาก บางคนบอกเป็นหยัง คือตายคือบ่ดีเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นน่ะเป็นโรคจำโต เป็นโรคตับ อันนี้นั่น เพิ่นหมายความว่าบ่ได้เป็นตับเพราะว่ามันมีแนวขาย ก็เลยบ่เซา มาฮอดนี้ก็ เขาก็กำลังขึ้นอายมานั่งเผาหมกเขา ขอโทษขออภัยหลายๆที่เว้าบ่ม่วนบ่มันแล้วก็ ที่ว่าผิดพลาดพลาดตนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก่อนอื่นหมดขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดี แม่ทั้งเมืองนอกหรือว่าผู้ใหญ่ทั้ง ใดก็ดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักแพง มาหานี่ขอเก็บภาพเป็นเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวรุ่งกับช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่